สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งหล่อ ศุภกรเจริญการช่าง 2018 ครับ ศุภกรเจริญการช่าง หลังจากที่ FC เรียกร้อง จัดให้ดูครับ จัดให้ดูเลย ปากลาก3 เมตรครับ ยังได้10 รถ3 ปี 2 HP ครับ JO8C ไล่กิน23 คู่ ไปแท็ก80 เซน แท็กต่อครับ3 ปียังแจ๋ว เก็บตกแล้วตรงนี้ ครับ โรลเลอร์11 ลูก รองรับการกระดก เฮ้ยได้ไหลพี่ ได้หนูหรือปลา หนูนี่ ตัว ตายหมดเลยนี่ โอ้ ได้หนู5 ตัวคือตัว อ้าวมัวแต่คุย เดี๋ยว ไปไหนต่อครับ โอ้อากาศร้อนมากครับช่วงนี้ ไปดูกันใกล้ๆหน่อย ลงวิ่งใหม่ละ เลดวิลเลอร์ทั้งคันครับ อึ๊บโอ้ ทุ่งนาเนี่ยขรุขระมากครับ ตามไปเบิ้ง โอ้ โซซัดโซเซ เจอข้าวล้มในตรงนี้ ศุภกรเจริญการช่าง โอ้หลอดไฟ LED 8 หลอดแล้วครับ ข้างหลัง กรองดักฝุ่นเป็นท่อกรองดักฝุ่นอีก2 ลูกข้างบน น่าจะอุ้มประมาณ2 ตันครึ่ง อ่ะปั่นให้ดูเลย สูตรใครก็สูตรมันครับ สำหรับศุภกรเจริญการช่างก็ลายไฟ ใช้สติกเกอร์เปลวไฟ แรงทะลุทุ่งนาครับ เครื่องยนต์ยอดฮิต ฮีโน่ Direct Injection 6 สูบเทอร์โบ JO8C ตัวเดินยอดฮิต12 HP ซ้ายขวา ปั๊มก็ 23 นะครับ ซ้ายขวาไดกิน เก็บขอบแล้วเก็บขอบ เก็บขอบคันแท้ โอ้เร็วครับ ถือว่าจัดทีเดียว โอ้ ฝุ่นมีน้องฝุ่น เดี๋ยวแอบก่อน ปากกว้าง3 เมตร ปี 2017 18 นะ แม่พูดผิดหน่อยเพราะว่าใช้แมสกันอยู่ครับ ถังลมให้พร้อม ฝุ่นดีมากครับ ฟางแห้งก็จะฝุ่นเยอะหน่อย โอ้ ตรงนี้วิ่งเล็กนะครับวิ่งเล็ก เดี๋ยววิ่งใส่กันหน่อย เดี๋ยวให้เขา ปัดตามคันแทก่อน ศุภกรเจริญการช่างก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน ศุภกรกับวรพจน์นี่แม่ คล้ายๆกันมาก ใช้เลดมิลเลอร์เงาทั้งตัวเลย นี่ครับ ปั่นรอบๆก่อน ถือว่ารถ3 ปีก็ ยังเงาวับครับ โอ้ถังน้ำมันน่าจะแบกได้หรือจุได้ถึง200 กว่าลิตร ถึงไหม ประมาณครับประมาณ200 ลิตรได้อยู่ <laughs> คนขับนี่เปิดประทุนเลยครับงานนี้ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ8 ตัน ครึ่งครับประมาณนี้ หรืออาจจะถึง9 ตันก็ได้ มาเลยลูกพี่ เจอเข้าล้มหน่อยเป็นไง วัดกันตรงนี้ครับ ดูกันจ่าๆเลย นี่ผมใส่บูทมาแล้วครับก็ต้องย่านพี่น้อง โอ้ ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับนะครับเก๋าประสบการณ์ มีท่อพัก โอ้ลั่นทุ่งเหมือนกัน ช่วงล่างใช้ใบแท็กต่อนะครับ ฮึบ คุณ
ครับ
ได้หนูไหม
ยังได้แต่เด็ก
ไอ้เหลือกี่วิ่งนี่
เหลืออยู่
สองนี่
ตรงนู้นไม่ใช่ครับ
ออกแค่นี้
ครับตรงนี้ไปนู่น
อ๋อไล่ไปนู่น กี่ไร่นี่
46 ไร่ครับ
โอ้ ให้ไม่เกี่ยวต่อแล้วของใครนะ ตานู่นของใคร
อันนี้ไม่รู้ครับ
คนละเจ้า <laughs> โอ้โทษเด้อ ความนะ <laughs> เอา แหมกดผิดครับ อยู่อีกคนละข้างครับ ถ้าอยู่ฝั่งโน้นนี่ฝุ่นเราก็ต้องอยู่เหนือลม ให้ลมตีฝุ่นไปด้านโน้น เลดมิลเลอร์ เงาแล้วครับเงาแวบเลย ดูว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยครับ ศุภกรเจริญการช่าง 2018 โครงสร้างก็ โอ้ถังอุ้มเขาใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่ครับ เรียบร้อยมุมนี้ เก็บตรงนี้ให้หมดเลยลูกพี่ แหมวันนี้ไม่เจอน้ำครับ เจอน้ำนี่มันแน่ ตั้งลำใหม่ โอ้ แต่ละค่ายก็มีดีนะครับมีดีกันทั้งนั้นเลย ท่านใดสนใจศุภกรเจริญการช่างก็ 089 836 1510 นะครับ ชาติเจริญทรัพย์นั้น แค่รีวิวให้พี่น้องได้ชมกันแล้วก็บอกเบอร์ไปติดต่อเอาเองครับ ว่าผมไม่มีส่วนเสียส่วนได้กับค่ายทุกค่ายอยู่แล้วครับสำหรับ ปั่นให้ดูเลย เจอข้าวตั้งนี่จัดเต็มครับ ปีที่แล้วผมเคยรีวิวครับคันนี้ <laughs> ถือว่าเจอข้าวล้มเรา ติดปากนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาปีนี้นี่แรง ใช้ไปเถอะ10 ปีครับสบายๆ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาวิ่งไหนต่อ เอาเก็บอีกหน่อยครับ ถือว่าเฟรมอะไรก็ balance กันดีครับ ไม่ได้สูงจน บางค่ายนี่ทำตู้สูงมากครับ แต่ว่าช่วงล่างเล็ก ดูแล้ว ไม่สมดุลกัน นี่ถือว่าโอเคครับนะ balance กันมาก จริงได้ตู้เตี้ยๆหน่อยจะดีมาก สูงมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คว่ำได้ครับ อ๋อ โอ้ เอาวิงนี่วิงหนึ่ง หญ้าเยอะมากครับเอาวัวมาเลี้ยงนี่สบายมาก เกี่ยวหลบต้นไม้หน่อย โอ้หายไปเลยพี่น้อง มาดักอีกมุมหนึ่งครับเพราะว่าฝุ่นมากพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาเก็บตกตาม ขอบคันนาก่อน กับรถเกี่ยวซิ่งศุภกรเจริญการช่าง 2018 เลดมิลเลอร์ทั้งคันครับ แรงทะลุนรก อ๋อ โอ้ตัดแล้วตัดแล้ว สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่า Combine Harvester Thailand ครับ จบด้วยศุภกรเจริญการช่าง แต่งซิ่งแต่งสวยเลยทั้งคัน จัดจานในย่านนี้เลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ